โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เอาใจคนชอบเมนูเส้น วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่และผัดไทยสองเมนูในคลิปวิดีโอเดียวเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมผมก็จะชวนหลานๆมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ
ช่วง
แล้วก็มีพี่ใจดีส่งของมาให้เปิดออกมาเท่านั้นแหละทุกคนได้มาเยอะมากๆ
ขอ
ได้มาทั้งเส้นหมี่และก็เส้นผัดไทยส่วนตัวที่ฟีฟ่าโชว์อยู่นี้เป็นซอสนะครับ
ได้ ส่วน
มีทั้งขวดใหญ่และขวดเล็ก และที่น้องมือมือถืออยู่มีทั้งซอสและเส้นในกล่องเดียวไปเลยครับ พอได้มาแล้วเราก็จะทำเมนูอร่อยๆกินกันนะครับทุกคน นอกจากเด็กๆแล้ววันนี้ก็มีคุณน้ามาด้วยครับ และแน่นอนครับเมนูผัดไทยของเราจะใส่กุ้งด้วยคนที่ทำหน้าที่แกะกุ้งก็จะเป็นน้องมือมือกับฟีฟ่า ส่วนผมก็จะมาตอกไข่รอวันนี้ผมใช้ไข่ไป สิบสอง ฟองนะครับเพราะกินกันตั้ง ห้า คน เส้นและซอสที่ใช้เป็นของอันตี้หลวยที่สาวใจดีจากเจ้าของแบรนด์ส่งมาให้โดยตรงเลยนะครับทุกคนพัสดุมาถึงวันนี้พอดีก็เลยจะลองทำกินกันเลย เส้นผัดไทยก่อนที่จะไปผัดผมก็จะเอามาลวกก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้นุ่มอร่อยขึ้นครับ ตัวเส้นหมี่ก็เช่นกันนะครับ จะได้นุ่มๆสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ชอบเมนูเส้นรับรองว่าดูคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วต้องมีหิวแน่นอนครับ เวลานี้เส้นของเราก็พร้อมแล้วไข่ก็พร้อมแล้วเราจะมาเริ่มทำผัดไทยกันเลยนะครับ บอกเลยครับเมนูนี้ทำง่ายได้กินเร็วแถมอร่อยแน่นอนครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการผัดไข่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุกเราก็จะใส่หัวหอมลงไป ใส่เยอะใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนไปเลยครับ คนไปคนมาสักหน่อยต่อด้วยใส่กุ้งลงไปสำหรับเครื่องที่จะใส่อยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบความสะดวกของแต่ละคนไปเลยนะครับ เพราะปรุงแค่ซอสอันตี้หลัวอย่างเดียวก็อร่อยได้แล้วครับ ปรุงเสร็จก็ทำกันคนให้เข้ากันจนดีนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ผัดไทยอร่อยๆแล้วนะครับทุกคน ส่วนเส้นหมี่ของเราตอนนี้ผมทำน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องที่ใส่จะใส่หมูสับ ลูกชิ้น ผักอีกสักหน่อยนะครับ และผมก็จะเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียว ใส่เครื่องเสร็จเทน้ำต่อ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งสองเมนูแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่และผัดไทยอร่อยๆทำง่ายประหยัดเวลาแถมรสชาติไม่ทำให้ผิดหวังมื้อพิเศษความอร่อยนี้ต้องขอบคุณพี่สาวใจดีจากอันตี้หลวยสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะกินความอร่อยแบบนี้ตอนนี้ผมทิ้งพิกัดให้แล้วนะครับ